ep. หก บทที่ สิบสี่ ถึงบทที่ สิบหก ปัตติทานคาถา เทวตาอุยโยชนคาถา และสุมังคลคาถา ยาเดวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทานเนนะภวันเตปูชิตาสุทิงกโรนเตทวิหารมันดะเร เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทา นามเตอุป ปาสกาคามาจะเดสานิคามาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันดสัมภวา สังเสทชาตาอัตโวปปาติกานียนิ กังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิลุคัสสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคราสังโฆโหตุสมัคโควาอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัม สัมธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิงสัมปาปุเนยามธัมเมอริยปเว ทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชชันโตกาลีเดโวปวัสสตุ วุฒิภาวยายะสัตตานังสมิท ทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตรชังนิจจังรักขันตุปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพดา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภรปัตตา จะนิมพยาโสกปัตตาจะนินโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญ สัมปทังสัพเพเดวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยา ทานังดาทันตุสัทธายาสีลังลันกตุสัพพดา ภาวนาภิรตาหนตุคัจฉันตุเดวตาคตา สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส โหตุสัพพังสุมังคลังลาคันตุสัพพเดวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังลาคันตุสัพพเดวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคะลังลาคันตุสัพพเดวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสทิโหตุนิรันตรัง จบ ep หกต่อด้วยแผ่เมตตา อหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโกโหมิปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิปราศจากเวร อัพยาปโชโหมิปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตนังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนิคาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนังปริหารันตุ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโล ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรูปัชฌายาจรินังโหตุสุขิตาโหตุคุรูปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ แก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ แก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพ เวรีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระไตร ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดจนครอบครัว ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพยดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วย อานุภาพแห่งพระปริตรจงศักดิ์สิทธิ์ จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญสาธุ